สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel ครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ ก็เป็นคลิปดวงชะตาครับของคนที่เกิดในวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กันยายนนะครับปี 2563 นี้เลยนะครับครูณัฏฐ์ก็จะมาเปิดไพ่เลยครับแล้วก็พยากรณ์ดวงชะตาให้ครับใน4หัวข้อการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วง 15 วันนี้ครับมีเกณฑ์ทั้ง 4 หัวข้อ 4 เรื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ในการที่จะหยิบไพ่เลือกไพ่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาฟัง คำพยากรณ์แล้วก็ดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูครับว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงนี้นะครับ15 วันตรงนี้นะครับมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับ เป็นอย่างไรบ้างเราเริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับดูกันเลยครับว่าการงานครับของคนที่เกิด ในวันพฤหัสนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับการงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสช่วงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีงานที่หนักเหนื่อยหน่อยนิดนึง นะครับเหมือนว่าต้องทำงานเยอะนิดนึงแล้วก็การงานอาจจะไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีเกณฑ์ต้องติดติดขัดต้องแก้ไขปัญหาก่อนนะครับคือทำไปติดไปแต่ก็แก้ไขปัญหาได้ นะครับเพียงว่าปัญหาก็ไม่ใหญ่ครับแต่เป็นปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็ต้องแก้ระหว่างทางเยอะนิดนึงนะครับรวมถึงว่าช่วงนี้ครับอาจจะมีโครงการเก่าๆมีโปรเจกต์เก่าๆมีงานเก่าๆครับได้กลับมานะครับทำให้คนวันพฤหัสได้ทำก็ได้หรือว่าถ้าคนวันพฤหัสกำลังรอข่าวดีเรื่องของการงานอยู่ก็แต่ว่าช่วงนี้มีข่าวดีกับเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะครับคือกำลังรองานอยู่รอการติดต่อรอ connection หรือว่ารอ ที่เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ว่าช่วงนี้ครับ มีข่าวดีครับนะครับกับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับและรวมถึงว่าถ้าช่วงนี้ครับได้มีโอกาสนะครับได้ทำงานเดิมๆทำงานเก่าๆตอบว่าดีเช่นกันนะครับหรือว่าถ้าคนวันพฤหัสที่กำลังมองหางานอยู่ช่วงนี้เกิดตกงานเกิดว่างงานนะครับครูณัฏฐ์แนะนำครับเป็นสิ่งที่เราถนัด เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับหรือว่าเป็นงานเก่าๆที่เราเคยคิดไว้แล้วยังไม่ได้ทำนะครับเอากลับมาทำใหม่ได้เลยนะครับเอามาปัดฝุ่นใหม่เอามาคิดใหม่เอามาทำใหม่ครับก็เกิดผลดีกับคนวันพฤหัสในช่วงนี้เลยนะครับ ดูครับว่าการเงินครับ จะเป็นอย่างไรบ้างครับของคนที่เกิดมาในวันพฤหัสการเงิน ของคนในวันพฤหัสนะครับช่วงนี้แต่ว่า ถ้าด้านการเงินเนี่ยต้องบอกว่าจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะครับอาจจะใช้จ่ายตามอารมณ์ก็ได้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เสื้อผ้าหน้าผมนะครับไม่รู้ว่า F ของเยอะหรือเปล่า F สินค้าบ่อยหรือเปล่านะครับก็อาจจะหมดไปกับสิ่งนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะของเงินที่ ใช้จ่ายครับหรือว่าจ่ายออกไป ในรูปแบบของการที่ตามใจตัวเองอยู่นะครับตามใจตัวเองอยู่แต่สุดท้ายก็แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบอะไร ไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดว่าติดขัดจนไปต่อด้านการเงินไม่ได้นะครับส่วนก็ถือว่ายังดีอยู่แล้วกันกับการเงินของคนในบ้านนะครับแค่อาจมีเรื่องเครียดเรื่อง กังวลนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ผ่านได้เช่นกันนะครับการเงิน สุขภาพครับมาดูซิว่าสุขภาพครับ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสครับในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ดวงชะตาครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสุขภาพคนเกิดวันพฤหัส ช่วงนี้ครับเครียดครับอย่างเดียวเลยนะครับคนพฤหัสคืออาจจะคิดเยอะคิดมากในช่วงนี้นะครับมีเรื่องกังวลเยอะเลยก็ส่งผลถึงเรื่องของสุขภาพด้วยอาจจะนอนไม่หลับนะครับเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลซะมากกว่านะครับ ถ้าเป็นคนผู้หญิง ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในช่วงนี้อาจ จะมีปัญหากับระบบ ของเหลวระบบเลือดระบบน้ำของร่างกายได้เช่นกันหรือว่าเป็นของประจำเดือนก็ได้นะครับอาจจะมามากมาน้อย มาแล้วปวดท้องมาไม่ตรงเวลาก็ได้เช่นกันนะครับในช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องที่ต้องร้ายแรงนะครับแต่ภาพรวมก็คือด้านสุขภาพก็เตือนให้ระวังของความคิดความกังวลความเครียดเอาไว้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นปัญหาจะเป็นปัญหามากกว่าเรื่องอื่นๆนะครับดูความรักกันบ้างนะครับความรักนะครับถ้าเกิดในวันพฤหัสครับความรักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับคนวันพฤหัสนะครับน่าจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาคุยนะครับถ้าท่านที่โสดอยู่นะคุณเชื่อว่ามีคนเข้ามาชอบเข้ามาคุยนะครับแต่ว่าคนวันพฤหัสอาจจะยังไม่ได้เลือกเอง ยังไม่ได้คือมีคนเข้ามาแหละเราอาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบกันแต่คุยไปก่อนคุยตามปกติคุยเป็นเพื่อนคุยเป็นแบบปกติกันไปก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกว่าคนนี้จะต้องเป็นแฟนหรือว่าต้องคบกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านที่มีแฟนแล้วล่ะถ้าท่านที่มีแฟนแล้วช่วงนี้อาจต้องใช้เหตุผลคุยกันดีๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่อง ที่ต้องคุยกับแฟนคุยกับคนรักอยู่บ่อยๆแล้วก็มัก มีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดหรือว่าเรื่องของทัศนคติ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับต้องเตือนว่าก็ต้องค่อยๆคุยกันนะครับเอาเหตุผลเข้ามาคุยกันแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับก็จบแล้วครับอันนี้นะครับเป็นทั้ง4หัวข้อคือการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัสคุณณัฏฐ์ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คุณณัฏฐ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจคุณณัฏฐ์นะครับในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกๆท่านนะครับได้รับชมกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปของครูณัฏฐ์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ